เมื่อก่อนนี้เขาใช้อะไรนะใช้ไพ่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำเมนู เดี๋ยวเรามาทำเมนูสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับเมื่อกี้มันออกเข้มๆนะครับชื้นๆแฉะๆนี่เริ่มแห้งแล้ว